ลูกเอ๋ยนอนเถิดนอนเสียเจ้า ยังอ่อนยังเยาว์ขวัญเจ้าดวงจิตแม่ เอ๋ย ห่วงจริง แม่ไม่ทิ้งไปเลยนอนเสียเอ่ยตื่นได้เชยชมกัน ฟังกล่อม ฟังเธอจอมขวัญ ฟังแม่รำพันให้สวรรค์คุ้มครองเจ้า ถวยเทพรองป่าครองเขา ลูกยังอ่อนเยาว์โปรดเฝ้าดูแล หลับเสียดวงหทัยของแม่ แม่อยู่ดูแล วันแม่นอนเถิดแม่ นอน ลูกเอ๋ยแม่เฉลยคำอ่อน บุญครั้งก่อนแม่เคยทำมา ขอให้ บุญช่วยรักษา วอนไหว้บูชาให้ฝากฟ้ามาปกป้อง คุ้มเขต ภัยเพศทั้งพ้องเทพพระเจ้าครองปกป้องดวงใจ หลับเสียดวงหทัยของแม่ แม่อยู่ดูแล วันแม่นอนเถิดแม่ นอน ลูกเอ๋ยแม่ ฉันลายคำพร บุญครั้งก่อนแม่เคยทำมา ขอให้ บุญช่วยรักษา วอนไหว้บูชาให้ฝากฟ้ามาปกป้อง คุ้ม ภัยเทพทั้งพ้องเทพพระเจ้าครองปกป้องดวงใจ ค่ะ365 วันคือวันแม่มิใช่แค่วันใดให้นึกถึง สม่ำเสมอสมัครจิตคิดคำนึงเหมือนแม่ซึ่งรักลูกครบทุกวัน แม่สั่งให้หนูทำดีคิดดีมีเมตตาไม่เกเรใครถ้าเกิดไม่มีแม่ในวันนี้หนูก็ไม่มีแม่ในวันนี้ค่ะ ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะกับน้องหมายเลข7นะคะน้องกุลนิดบุญสุขค่ะกับบทเพลงกล่อมนะคะโอ้โหไพเราะมากๆเลยนะคะช่วงนี้นะคะใครที่เดินเลือกซื้อสินค้าภายในงานนะคะก็อย่าลืมนะคะพกข้าวโพดคั่วจินตนานะคะนี่ก็ หวานหอมอบเนยนะคะมีมะพร้าวหวานด้วยรสเค็มกรอบอร่อยนะคะลองไปชิมกันดูได้นะคะหรือว่าจะเป็นในส่วนของลูกชิ้นหมูปูเดอนะคะก็ซื้อติดไม้ติดมือนะคะมานั่งทานบริเวณด้านหน้าเวทีนะคะกับบทเพลงไพเราะไพเราะจากน้องๆหนูๆอายุไม่เกิน10 ขวบนะคะต้อนรับใกล้ จะถึงวันแม่แล้วด้วยนะคะก็ต้อนรับเทศกาลวันแม่ด้วยนะคะตอนนี้นะคะหมายเลข8พร้อมแล้วนะคะขอเสียงปรบมือให้กับเด็กหญิงวิภาวีบุญพาด้วยค่ะอันนี้ก็มาจากโรงเรียนวัดเนินพระนะคะวันนี้จะมาขับร้องในบทเพลงน้ำตาแม่ค่ะปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ
ท่วมตัวท่วมหัวโตกาย เหงื่อที่ไหล คือแรงงานที่ทนทำกิน ส่งเจ้าเข้าเรียนให้ภาคเพียรให้ทุกสิ่ง ถึงตัวจะกินไม่ค่อยอิ่มก็ขอให้ลูกสบาย คนหาของขาย ท่วงกายไม่เคยจะท้อ ถึงแดดจะเผาจะร้อนเพียงใดไม่เคยจะลา เก็บเงินค่าเทอมส่งเจ้าเรียนให้มีการศึกษา ค่าน้ำประปารวมทั้งค่าไฟใกล้มาสิ้นเดือน ช่างโชคร้ายลูกชายทำตัวแหลกเหลว พอเพื่อนแล้วมัวฟุ้งแต่ของมันเมา สูบกัญชาดมทั้งกาวทั้งกินเหล้า ทุรนทุรายใจแทบ ทั้งลงแดง หมดความหวัง หมดพลังที่จะขวนขวาย กอดลูกชายน้ำตาไหลโรยแรงอ่อนล้า แทบสิ้นตัวสิ้นกำลังหมดความแข็งแกร่ง แม่สิ้นแรงเมื่อเจ้าสิ้นลมล้มไปต่อหน้า ช่างโชคร้ายลูกชายทำตัวแหลกเหลว พอเพื่อนแล้วมัวฟุ้งแต่ของมันเมา สูบกัญชาดมทั้งกาวทั้งกินเหล้า ทุรนทุรายใจแทบ ทั้งลงแดง หมดความหวัง หมดพลังที่จะขวนขวาย ตอนลูกชายน้ำตาไหลโรยแรงอ่อนล้า แทบสิ้นตัวสิ้นกำลังหมดความแข็งแกร่ง แม่สิ้นแรงเมื่อเจ้าสิ้นลมล้มไปต่อหน้า เจ้าจากไปแล้วใครเล่าใครจะอยู่กับแม่ ดังฝนหล่นพรำน้ำตาแม่ไหล แค่เป็นสายเลือด ยามลมกลิ้งใครหน่อวิ่งเข้ามาช่วย แล้วปลอบด้วยนิทานปลุกขวัญให้ แล้วเป่าที่เจ็บชะมัดปัดเป่าไป คนนั้นไซที่แท้แม่ฉันเอง ในหนึ่งปีมี 365 วัน เราควรแสดงความรักต่อท่านทุกๆวัน ไม่ใช่ทำดีเพื่อแม่เพียงวันเดียวเท่านั้น สุดท้ายนี้หนูอยากจะบอกแม่ว่าหนูดีใจมากที่หนูได้เกิดเป็นลูกของแม่ขอบคุณค่ะ
ค่ะ